สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ มาครูเพอรี่มาแล้วค่ะ Day สามแล้วนะคะวันนี้ Day สามแล้วมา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 ใครที่ติดตามกันอยู่นะคะ เข้ามาฟังกันได้เลย วันนี้เป็นบทเรียนที่สามแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้เข้าสู่บทเรียนที่สามกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่เนาะเข้ามาฟังด่วนๆเลยจ้า รีบมาด่วนๆเลยจ้าได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า วันนี้นะคะครูเพอรี่มานอกสถานที่เนาะจะอยู่ที่ Starbucks นะคะ อยู่ที่ Starbucks นะคะวันนี้ มีหัวใจใครแอบมาให้หัวใจ สวัสดีค่ะครูมามินคนสวย อยู่ไหนล่ะคะ วันนี้ไปไปขายแมสหรือเปล่าคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ไปกิน breakfast มา breakfast ตอนเย็นมานะ <laughs> แล้วก็เขาไม่ให้ไลฟ์ในนั้น เขากลัวมันจะเสียงดัง ก็เลยจะต้องเปลี่ยนสถานที่นะคะ <laughs> เลยจะต้องเปลี่ยนสถานที่มาที่นี่เลย Starbucks วันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้องเนาะวันนี้เนาะด้วยคำว่าขอบคุณ ที่ยิ่งใหญ่เกิดจากหัวใจที่กล้ากัน Day สามแล้วมามามาใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะคะ เข้ามาฟังกันได้เลยเนาะ
Hello?
ครูจะเอาไลฟ์มหา
Yeah,
กาพย์ยี่สิบเอ็ด
you've written on
วันของครู สีตานะคะมา
in the other hand. It's not in the other hand.
เป็นในเวอร์ชั่นมาแบ่งปันใน เวอร์ชั่นของครูเพอรี่นะคะ
On the other hand. Okay, but I, I crossed it out and put nevertheless.
ที่ยิ่งใหญ่ กว่าดา
Anyway, I will put it as on the other hand, not in the other hand.
ว
All right, okay, thank you.
ฉันรักสายธารา เดี๋ยวเพลงจบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเนาะสำหรับใครคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตเนาะคุณวันนี้คุณแบบว่าโชคดีมากๆ ที่ได้เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าใครคนไหนที่แบบว่าตามกันมาสองวันแล้วเนาะเมื่อวานนี้ใครได้ไปทำกันบ้างมาเล่าเขียนมาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ ทุกคนจ๋าเขียนมาเล่าสู่กันฟังได้เลยเนาะว่าเมื่อวานเอาไปลงมือทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรอเพลงจบก่อนนิดนึงนะคะ อีกแป๊บนึงนะคะ ด้วยแรงรักและศรัทธา จะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เปิดเพลงเรียกพลังก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้กันแบบว่า เนื้อเนื้อเน้นเน้นเนาะ ถึงหลักการและวิธีการเนาะว่า กฎแรงดึงดูดนั้นเขาใช้ยังไงนะคะ สายธาราว่าฉันศรัทธา จักรวาล พลังมาแล้ว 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 มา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 สำหรับ Day สามนี้นะคะสำหรับ Day สามวันนี้เนาะจะเข้มข้นขึ้นมาอีกต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะคะจะเข้มข้นขึ้นมาอีกต่อต่อจากเมื่อวานนี้เนาะ สำหรับ Day สามคือสิ่งที่จะต้องทำคืออะไรต่อนะคะทุกคนจ๋า ครูแพรรี่เป็นคนที่แบบว่ามาปุ๊บก็เริ่มปั๊บทันทีเลยเนาะสำหรับใครคนไหนที่ตามกันอยู่ก็ถ้ายังแบบว่าไม่ไม่ว่างก็สามารถที่จะมามาตามดูได้ย้อนหลังได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งตรงนั้นครูไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าคือคนที่เขาแบบ คนที่เขาฟังเรารู้เรื่องเขาก็จะเข้ามาฟังเรารู้เรื่องอยู่ดีเนาะถ้าใครที่ฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าแบบว่าคลื่นไม่ตรงกันบุญเสมอแล้วเจอกันก็คือถ้าถ้าใครที่แบบว่าคลื่นไม่ตรงกันก็ไม่ได้มาฟังอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ได้เข้ามาฟังคุณจะหมดเวรหมดกรรมนะต่อจากนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะยี่สิบเอ็ดวันนี้ครูการันตีได้เลยว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปแบบ ก้าวกระโดด
I don't even have the, the shop open now.
คุณจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปแบบก้าวกระโดดจริงๆจากคนธรรมดา
Okay, I just finished it now. Okay, so in two minutes. Thank you. Bye. I'll let you know.
คือคนธรรมดาเนาะคนธรรมดาเขาก็จะเดินเอาเนาะแต่ตอนนี้เราจะขี่ยานความสำเร็จไปเลยนะคะ เราจะขี่ยานความสำเร็จไปเลยแต่คนธรรมดานั้นจะยังเดินดินอยู่แต่ตัวเรานั้นจะขี่ยานความสำเร็จพุ่งทะยานไปเลย <laughs> ใครที่แบบว่าชอบคลื่นที่มันเร็วๆก็สามารถที่จะมาฟังได้คลื่นที่มันแบบ ขึ้นเร็วๆเข้ามาฟัง ครูเพอรี่แบบนี้นะคะแล้ว ก็คือครูจะเอาของครูสิตานะคะมามาปรับเป็นเวอร์ชันในครูเวอร์ชันของครูเพอรี่เนาะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับใครคนไหนที่อยากจะสำเร็จแบบรวยๆเร็วๆพุ่งทะยานคุณก็จะได้เข้ามาฟังเนาะจะได้เข้ามาฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันไปเลยยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะ โอเค เริ่มเลย สำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ Day สามเนาะ Day สามก็ยังคงเป็นความเข้มข้นเหมือนเดิมคือสั่งจิตพิชิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้เนาะ วันนี้สิ่งที่จะต่อเนื่องมาจากเมื่อวานจากที่เมื่อวานนั้นครูให้ไปขอบคุณเนาะให้ไปขอบคุณที่นอนแล้วนะคะส่วนวันนี้เนาะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะให้ทุกคนนั้นฝึกเป็นคนที่สังเกตนะฝึกเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบสังเกตกับเหตุการณ์อะไรแล้วแล้วก็แล้วแต่ที่แบบว่ามันเกิดกับเราในแต่ละวัน ในแต่ละวันนั้นเนาะในแต่ละวันเรานั้นพบเจอกับเหตุการณ์เยอะแยะมากมายล้วนแล้วเหตุการณ์นั้นๆแต่ละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเกิดจากการที่เราเองนั้นเป็นคนที่นำพามันเข้ามานะคะทุกคนค่ะ วันวันหนึ่งเราจะคิดหลากหลายเรื่องราวเนาะวันวันหนึ่งทุกคนรู้ไหมมีใครที่รู้กันบ้างว่าวันวันหนึ่งนั้นเราทำเราคิดถึงห้าหมื่นถึงหกเรื่องห้าหมื่นหกหมื่นเรื่องเลยนะคะทุกคนค่ะ บางคนจะฮะขนาดนั้นเลยเหรอบางคนคือแบบว่าบางคนคือยังไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วเราคิดวันวันหนึ่งเราคิดโคตรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะ อันนี้คือความจริงค่ะทุกคนวันวันหนึ่งนั้นเราคิดห้าหมื่นถึงหกหมื่นเรื่องเนาะ ซึ่งแต่ละวันเราก็จะมีทั้งบวกมีทั้งลบ มีทั้งบวกมีทั้งลบเนาะ จะทำยังไงให้เรานั้น ซึ่งถ้ามันเป็นเหตุการณ์บวกๆถ้ามันเป็นเรื่องที่เราคิดบวกๆมันก็จะดีกับเราไปแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นเหตุการณ์ลบๆเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นมันก็จะไม่ดีกับตัวเรานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นคือ จะทำอย่างไรล่ะเพื่อที่เราจะได้ควบคุมเหตุการณ์ให้มันมีแต่เหตุการณ์ดีๆเข้ามาเนาะจะทำยังไงดี ทุกคนค่ะก็คือเนาะ ให้เปรียบเหมือนตัวเรานั้นนะคะสวัสดีหนึ่งร้อยล้านคนค่ะ ให้เปรียบกับตัวเรานั้นเหมือนกับ จานดาวเทียมนะทุกคนจ๋าให้เปรียบกับตัวเราเหมือนจานดาวเทียมจานดาวเทียมที่ส่งสัญญาณคลื่นนะคะ สัญญาณคลื่นก็จะมี ตัวเรานั้นก็เป็นแม่เหล็กเนาะเหล็กก็คือเมื่อเราส่งเมื่อเราส่งคลื่นอะไรออกไปอะ เราก็จะได้รับแบบนั้นกลับคืนมาก็คือเหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้นั่นเองนะคะเหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้เมื่อเราส่งคลื่นสัญญาณอะไรออกไป สวัสดีทุกคนค่ะเมื่อเราส่งคลื่นสัญญาณออกไป สัญญาณแบบไหนล่ะสัญญาณจะมีขั้วลบขั้วบวกถูกต้องไหมดีค่ะน้องส้มโอคิดถึงคิดถึงสบายดีไหมคะไม่ได้เจอกันนานเลย ขอบคุณค่ะ แม่เหล็กหรือจานดาวเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบถูกต้องไหมคะทุกคนเมื่อเราเป็นจานดาวเทียมเมื่อเราส่งคลื่นอะไรออกไปคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงคิดถึง สบายดีเนาะยังอยู่ที่ยังอยู่ที่เดิมเนาะไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวนะได้ไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวหานะคะเดี๋ยวไปเที่ยวหา เดี๋ยวไปเที่ยวหาต้องได้ไปเที่ยวแน่นอนแต่เที่ยวให้รอบโลกเลยจะเที่ยวให้ทั่วเมืองไทยก่อนแล้วก็เที่ยวให้รอบโลกเลยเนาะ เพราะทุกสิ่งล้วนแล้วเป็นไปได้ทุกทั้งหมดนะคะทุกคนจ๋า โอเคเรามาต่อกันเลยเนาะทักทายเพื่อนเพื่อนนิดนึงคิดถึงกัน น้องส้มโอ ยินดีค่ะ <laughs> คิดถึงคิดถึง แล้วมาเที่ยวกรุงเทพมั้งหรือเปล่า นะคะทุกคนค่ะก็คือให้เปรียบตัวเรานั้นเหมือนจานดาวเทียมนะจานที่ส่งสัญญาณจะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบเมื่อไหร่ที่เราส่งสัญญาณอะไรออกไปเราก็จะได้รับแบบนั้นกลับมาเมื่อเราเป็นเหล็กอะค่ะเหล็กมันก็จะย่อมย่อมดูดเหล็กด้วยกันเมื่อไหร่ที่เราจะเอาไปดูดไม้ไม้มันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วค่ะ <laughs> กลัวโควิด <laughs> กลัวโควิดใช่ไหมอืม ทุกคนก็กลัวกันหมดเลยตอนนี้แต่ก็คือไม่มีอะไรค่ะถ้าเราไม่อนุญาตเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรตอนนี้มันจะดีขึ้นแน่นอนมันจะ ดีๆเร็วๆเนี้ยมันจะดีขึ้นแน่นอน นะคะทุกคนค่ะแล้วทีนี้เนาะ ก็ให้คุณฝึกสังเกตตัวคุณเองว่าวันนี้คุณคิดเรื่องราวอะไรบ้าง คุณคิดเรื่องอะไรบ้างจะมีทั้งบวกมีทั้งลบตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเลยถ้าสมมติว่าวันนั้นคุณ ตื่นขึ้นมาก็ตื่นสายมากแล้วอะทำไมตื่นสายอย่างเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวจะไปทำทำงานไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยเข้าห้องนงห้องน้ำก็แปรงฟันก็บีบยาสีฟันก็หลุดนู่นนั่นนี่ ก็จะยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ยิ่งจะทำให้คุณหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ เมื่อไหร่ที่คุณส่งคลื่นหงุดหงิดออกไปเนาะ จะดีที่สุด <laughs> จะดีที่สุด yes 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 ทุกสิ่งคือดีที่สุดเนาะ เมื่อไหร่ที่เราส่งคลื่นออกไปนะคะทุกคนเสร็จแล้วเนาะพอเราอาบน้ำก็รีบเร่งรีบเร่งพอเราไปทำงานก็ไปเจอรถติดอีกอ่ะเป็นยังไงคะความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกเนาะไปเจอที่ทำงาน วันวันหนึ่งเมื่อเรานั้นใช้ เมื่อเราส่งสัญญาณคลื่นลบๆออกไปอ่ะ คุณตื่นนอนขึ้นมาเนาะมันก็เป็นแบบว่ายิ่งคุณหงุดหงิดมันก็ลบไปแล้วค่ะมันก็ลบห้าไปแล้วยิ่งไปเจอเจ้านายบ่นยิ่งไปเจอเจ้านายด่า ตกลงเท่าไหร่คะลบแปดไปแล้วสรุปแล้ววันนั้นเป็นยังไงแล้วคะลบ ลบสิบสามแล้วเนาะลบสิบสามเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วกลับมาจากที่ทำงาน ก็มาคิดอีกมาถึงก่อนที่จะนอนก็ยังคงคิดกังวลมาอยู่ในเรื่องราวลบๆอีกว่า พรุ่งนี้ไม่อยากไปทำงานเลยพรุ่งนี้รู้สึกว่าไม่อยากไปเลยรู้สึกแบบเบื่อๆที่ทำงานยังไงสรุปเป็นไงคะลบ ลบทั้งวันเลยเมื่อไหร่ที่คุณส่งคลื่นลบๆออกไปอะค่ะ แน่นอนที่สุดว่าวันต่อมาวันต่อมาหรือภายในวันนั้นนะคะ คุณจะได้รับเรื่องราวลบๆเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณอยากที่จะส่งคลื่นอะไรที่มันเป็นบวกๆเราจงอารมณ์ดีอารมณ์ดีเข้าไว้เบิกบานเข้าไว้นะคะ สวัสดีค่ะเบิกบานเข้าไว้อารมณ์ดีเข้าไว้ เมื่อไหร่ก็ตามให้คุณสังเกตตัวเองว่าคุณอยู่ในอารมณ์ไหนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอารมณ์เริ่มไม่ดีปุ๊บอะ ก็ให้คุณใช้หนังยางเลยค่ะทุกคนถ้าคุณอยากจะอยู่ในอารมณ์บวกๆเนาะใช้หนังยางเลยค่ะหนังยางมา มาเอามาใส่ที่แขนอย่างนี้นะที่ข้อมือแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ที่เราเผลออารมณ์ลบปุ๊บเมื่อไหร่ที่เราเผลอโมโหเมื่อไหร่ที่เราเผลออารมณ์ลบปุ๊บอะให้คุณดีดเลยค่ะ ให้คุณดีดอย่างแรงที่สุดเนาะเพื่อที่จะเพื่อที่จิตใต้สำนึกจะได้รู้ว่า เอาอีกแล้วฉันเริ่มคิดลบอีกแล้วเพราะฉะนั้นคือฉันจะไม่ฟังแล้วฉันจะไม่นี่แล้ว เมื่อเราดีดปุ๊บปุ๊บอะค่ะเราจะเริ่มรู้ตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มคิดลบปุ๊บอะ เพราะฉะนั้นคือจะต้องฝึกสังเกตตัวเองให้ดีๆนะคะทุกคนค่ะอย่าไปอยู่ในอารมณ์ลบๆเด็ดขาดเนาะ แล้วทีนี้จะทำยังไง ทำยังไงให้เราอยู่ในอารมณ์บวกๆเนาะ มันก็จะมันก็จะคล้ายๆกับอันเดิมนะคะทุกคนค่ะเนาะ เมื่อวานเนี้ยเนาะที่เรา ที่เราให้ไปขอบคุณมาเนาะ เมื่อวานนั้นคือใครที่ได้ไปขอบคุณมาบ้างนะคะ เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้เลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่เราทำให้มันเกิดขึ้นที่เราดึงดูดมันมาล้วนแล้วแต่มาจากจิตใต้สำนึกของเราทั้งนั้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองไปเลยนะคะทุกคนค่ะ สั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองไปเลยว่า วันนี้จากที่เมื่อวานนั้นเนาะเราให้ขอบคุณไปแล้วเนาะเราได้ขอบคุณเราได้ขอบคุณที่นอนแล้วก็ทุกสรรพสิ่งไปแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้เนาะการบ้านที่จะไปทำนะคะทุกคนค่ะก็คือคุณนั้นเนาะ จะต้องมาขอบคุณขอบคุณพ่อขอบคุณแม่เนาะขอบคุณญาติพี่น้องขอบคุณกับทุกคนที่ให้กำเนิดเรามาขอบคุณพ่อนะที่แบบให้กำเนิดมาขอบคุณแม่นะที่ให้กำเนิดมาขอบคุณลูกขอบคุณทุกสรรพสิ่งเลยค่ะ ขอบคุณลูก นะที่ ที่เป็นเด็กดีเป็นอภิชาตบุตรมากๆเลย เป็นเด็กดีมากๆแล้วก็ ขอบคุณไปเลยนะคะทุกคนจ๋า แล้วก็สั่งจิตของตัวเองเพิ่มไปเลยว่าคุณนั้นอยากที่จะเป็นคนแบบไหนเนาะอยากที่จะเป็นคนแบบไหนอยากจะเป็นแบบว่าอยากจะเป็นเหมือนไอดอลคนนี้เลยอยากจะเป็นเหมือนนางแบบคนนี้เลยหรืออยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สั่งจิตใต้สำนึกตัวเองไปเลยสั่งย้ำๆซ้ำๆบ่อยๆเมื่อแล้วเมื่อนั้นเมื่อไหร่ที่เราสั่งย้ำๆเมื่อนั้นนะคะมันจะเกิดขึ้นจริงเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นจริงเนาะ